คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ เราก็จะมาเล่นเกม Attack on Titan กันอีกแล้วนะจังหวะนี้ ซึ่งมีเซอร์ไพรส์บางอย่างที่ให้ทุกคนได้ดู นะ อือเดี๋ยวรอเกรดเต็มก่อนนะฮะ อืมพูดแค่เกรดเต็มก็รู้กันแล้วมั้ง ช่วยเพื่อนกันนะฮะ ภารกิจภารกิจหลักอยู่ทางโน้น แต่เพื่อนสำคัญอยู่ทางนี้ อย่าอือ อย่าอือโอเคเกรดเต็มแล้วนะครับ จังหวะนี้ อยู่ไหนเมื่อกี้เห็นกองใหญ่ๆหน่อยไง ไปปล่อยตรงนั้นเลย งั้นเราจะไปเรียกพวกตรงนั้นนะฮะ โอเค พักพวกออกมาจ้า พักพวกอย่า มาแล้ว คุณพ่อไข่ตรงนะฮะ จออือ ยอ โอเค พื้นที่ตรงนี้ ของเรา เฮ้ย เออ นะ เดินไปไม่ได้หรืออ๋อติดต้นไม้นี่หว่า เปลี่ยนด้านดิ หัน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  หมูหันหมูหัน กระโดดสิ มาตรงนี้ไปไม่ได้เก็บเกตเออเก็บเกตไว้ก่อนนะฮะ ยังเหลือ นี่มันยังเหลืออยู่คืบหนึ่งนะ ยังเหลือเกตอยู่แค่คืบหนึ่ง เฮ้ยมีคาสะมีคาสะไม่ได้เลย คนนี้ เออ เอ้ย เออไปหามิคาสะ มิคาสะเออ มิคาสะรอหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้ เหมือนจะมี เออ โอเคไปหามิคาสะ ห้าวหรือ เออ เราได้เกรดมาอยู่นะครับเป็นเกรดจากเก่าด้วย เราไม่เอาของครับ เล็งแค่คอ เพราะเดี๋ยวต้องรีบไปช่วยมิคาสะเอ้ยไม่ต้องละ มิคาสะตอนแรกเห็นจะให้ช่วยไม่ใช่แหละ หยอ เออเกรดเต็ม นะนี่ จะให้ดูด้วยนะว่าเก็บเกรดได้นะ
ありがとう。
อยากให้บอสยากอะให้บอสเป็นไททันแปลกๆ
ここからは私があなたを守る。
俺だけじゃなくて、みんなを助けてやってくれよ。
โอเคมาแล้วไอ้บอสหัวฟู แปลงร่างดีไหมเออเฮ้ยกดผิดจะกดโอ ปัดโทเอ้ยงั้นเก็บเกตเก็บเกตสิ เก็บเกตเออเก็บเกต ยังไงก็ต้องจำเป็นนะฮะเพราะว่าบอสไม่ได้อะไรอะ บอสไม่ใช่ตัวใหญ่ เออ แต่เราดันเผลอไปกดปล่อยเกตแล้ว เออ ฟันจากที่สูง เอ้ยโอ้ย วิธีนะฮะ พุ่งแก๊สเข้าไปด้วย นะ พุ่ง อือ สำเร็จแล้ว
思い知ったか。これが人類の力だ。
นั่นแหละการไปแอบปั๊มเวลมา แปะ เนี่ยล่ะ ก้มหัวให้เรามนุษย์
人類の力をなめんじゃねえ。
เอา เมื่อกี้มันพุ่งแก๊สไปไหนวะ เล่นยังเวลห้าอยู่เลย ไม่เอาไม่เอาต่อเร็ว จะกลับเร็วเอื้อ อ้าวกดกลับไงเรา อ๋อกดกลับอย่างนี้ อะไรวะ ออกนะฮะ เราออกก่อน ลองดูดิว่าคราวนี้จะไปเข้าโหมดเนื้อเรื่องได้หรือยัง ออกละเด้อบ๊ายบาย ไปลองเข้าหมดเรื่อง ใช้เอเลนเหมือนเดิม แล้วหมดเรื่องมันอาจจะหลุดนะ ถ้าหลุดนี่คือตัด part เลยนะ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะเข้าเกมมันจะเขียนว่าใช้งานได้ดีกับ Windows เจ็ด นะ ถ้าของกู Windows สิบ นะเจ๊ เฮ้ย มีแววว่ามันอาจจะไม่หลุด ใช่ไหม นี่ อยากได้ mission สูงๆพวกนี้เราทำแล้ว นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังไม่ได้ทำ เอามาก็ได้ มา เอ็กซ์เซอร์ ใช้เอเลน เอเลนคือ ไปจ้า อ้าว ทำไมมาแล้วเจอบอสเลย งง โอ้ นั่นคือจุดที่มีบอสเหรอ หลักคือ หลักคืออะไร หลักคือเราต้องจัดการ ไททันให้หมด ให้ โอ้ย กระโดดทุกตัวเลยเว้ย โอ้ย มีแต่ตัวกระโดดโทษ เซโยนาระ หัวมันจมดินไปอะ เมื่อกี้ อย่า ฟัน อือนะ ยังแจ่ม อู้หู มันอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย ทำไมวิปริตทั้งด้านเลยวะ อือ โอ้ย พุ่งปรีดเข้าไปด้วยแล้วกัน ตัวนี้ต้อง พุ่งปรีด อือ โอเค ข้างหน้าเป็นไททันใหญ่นะ ไททันตัวใหญ่ ไททันลาวาง่าย ใช่หรือไม่ นั่นไง ไททันลาวาจะมีอยู่สามจุด
厄介そうなの。
ยอ อือ อือ โอเค แล้วก็รู้สึกจะมีระเบิดไฟแถวนี้ อยู่ไหนเอ่ย ระเบิดไฟ เออ ตรงนี้แหละ อีเลนมันหันหน้าเขาหาอยู่ เดินไปเลย นั่นไงระเบิดไฟ โอ้ยตั้งห้าร้อยกว่าเมตร เออ มีไททันอยู่ใกล้ๆกันระเบิดไฟด้วย แต่เราจะไปเก็บระเบิดไฟก่อน
あいつ手強そうじゃねえか。
ระเบิด
使わせてもらおう。来やがれ。
เอ้ยเอ้ย วาย เออ เราเลือกที่จะ ไม่ฟันขาก่อน โดดสูงอ่ะ โดดสูงจังตัวเธอ นี่ตัวเธอ โดดสูงจังเล่า เป็นงานอดิเรกเลย อือ เกรดกูยังไม่เต็มสักที เดี๋ยว อือ ใกล้เต็มมาเกรดครับ จังหวะนี้ อ่าพ่อมาแล้ว พ่อผมมา